สวัสดีค่ะ วันนี้มารับ iPhone ที่ ais serenade เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่ชั่วโมง เดี๋ยวตามดูกันนะจ๊ะ ได้คิวประมาณสัก เกือบบ่ายสาม ก็ถือว่าเร็วกว่าปีที่แล้วเยอะ เมื่อกี้ก็นั่งคุยเรื่องโปรโมชั่นนะคะกับส่วนลดต่างๆ แล้วก็อ c เซสซอรี่ที่เราจะเพิ่มเข้ามาในส่วนลดนู่นนี่หรือว่าพวกโปรโมชั่นพวกบัตรพวกอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็ขอเช็คเครื่องอะไรกันก่อนเนาะแล้วก็เซ็นสัญญา ใหม่อีกรอบหนึ่ง ได้เครื่องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ รวดเร็วมากก็มาทั้งเครื่องและ AirPods Pro เนาะแล้วก็เครื่อง แล้วเดี๋ยวขอพาไปติดฟิล์มก่อนแล้วเดี๋ยวมาโชว์เครื่องกันต่อไป ตอนนี้นะคะก็เอามาติดฟิล์มของนุชเลือกฟิล์มของ Hi-Shield ติดในPower Mall ของพารากอนเลยก็มีโปร แล้วเราก็ใช้แต้ม ของ SCB M ลดราคาไปด้วย โอเคค่ะ กลับมากันถึงที่ทำงาน ก็ รับเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว จริงๆ คือรับเครื่องของที่ ais serenade ก็ไม่นาน ก็จะเผอิญของนุชที่ไปเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะไปเจอกับลูกค้าที่ใช้บริการอื่นๆ แต่เขาก็พยายามที่จะ manage นะคะสำหรับคนที่ไปรับเครื่อง ก็ รับเครื่องเดี๋ยวนุชสรุปให้ดูดีกว่าว่าประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ คือรับเครื่องเสร็จไม่เท่าไหร่ก็เดินมาติดฟิล์มต่อ ติดฟิล์มเนี่ยเผอิญเจอน้องที่เขาติดฟิล์มไม่ค่อยเก่งเลยใช้เวลานานเลย เหมือนฟิล์มเสียไป1แผ่นก็เลยติดใหม่ ซึ่งจริงติดฟิล์มก็แป๊บเดียว เดี๋ยวก็หลังจากนี้อัปเดตซอฟต์แวร์แล้ว เรียบร้อย เรารอเคลียร์เครื่องแล้วเดี๋ยวเราจะทำการย้ายข้อมูลกันนะคะ แล้วก็ จะได้เปลี่ยนซิมเปลี่ยนเครื่องมาใช้สักที เดี๋ยวนุชขอทำการย้ายข้อมูลก่อนละกันจ้า สำหรับการย้ายข้อมูลนะคะ ก็ง่ายๆ พอเรา set up เครื่องมาใหม่ก็ เจอ เครื่องพอเปิดมาใหม่ปุ๊บมันก็จะถาม เราก็สามารถย้ายข้อมูลได้เลย สะดวกมาก ก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแต่ทางที่ดีแนะนำให้เพื่อนๆอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องใหม่ก่อน จะได้ย้ายข้อมูลได้สะดวกสะดวกนะคะ ฮัลโหลค่ะ ก็ตอนนี้ได้อัปเดตเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นุชติดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว ใส่เคสเรียบร้อยแล้ว สี Pacific Blue เนาะ ก็ความรู้สึกเอาจริงๆ คือที่จับนุชว่ามันเหมือนมันบางกว่าตัวเก่า แล้วก็ มันบางกว่านะ ใส่เคสแล้วก็ยังไม่หนา เนื่องด้วยเครื่องมันเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเหลี่ยมมั้ง ไม่กลมไม่นูนอะไรเงี้ย อื่นๆ ตอนนี้ยัง ไม่ได้รู้สึกอะไรมากเท่าไหร่ที่แตกต่าง กล้องยังไม่ได้ลองเลย ยังไม่ได้ test อะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเมื่อกี้มาถึงก็รีบทำการอัปเดตย้ายเครื่อง เปลี่ยนซิม แล้วก็ set up ระบบให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้นะคะ ก็จะทยอยลงไปในเพจละกัน ก็ติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ใครที่เหมือน ทัวร์ไปรับ iPhone กันนุชเลยก็ขอบคุณด้วยนะคะที่ติดตามกันตลอดวันนี้สวัสดีค่ะ